เปิดจองคอนโดซิตี้รีสอร์ทพาสว่างเครือศุภาลัย 30-31 มีนาคม ยอดจอง 200 ยูนิต มั่นใจปิดการขายเดือนพฤษภาคม ยอมรับการเก็งกำไรลดลง ระบุ supply เพิ่ม ทำยอดจองไม่หวือหวา นายพีระหงส์ชยางกูล กรรมการผู้จัดการทั่วไป บริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัด ในเครือบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน และประธานฝ่ายธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ หอการค้าจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 23-25 มีนาคม ซิตี้รีสอร์ทพาสว่าง ได้เปิด presale ไปก่อนแล้ว ลูกค้าให้การตอบรับดี 3 วันของการ presale มียอดจอง 100 กว่าห้อง เฉลี่ยประมาณ 30% ต่อมาวันที่ 30-31 มีนาคม ก็เปิดให้จองอย่างเป็นทางการณสำนักงานขายโครงการตลาดนัดอาเซียนเทรด ตั้งแต่เวลา 8:30 นด้วยราคาเริ่มต้น 1 ล้านต้นๆ ผ่อน 4,900 บาทต่อเดือน
ก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าใหม่นะฮะในวันนี้ ลูกค้าใหม่หลายรายเนี่ย ก็สนใจที่อยากจะได้คอนโด
ค่ะ
ในหาดใหญ่เนี่ยเป็นของตัวเอง นะครับก็ มาดูและก็มาจองหลายรายแล้วเหมือนกันนะฮะ
อืมอืมค่ะแล้วณจนถึงณเวลาตอนนี้นะคะพอจะประเมินได้หรือยังคะว่าจองมาแล้วสักเท่าไรบ้าง
ขณะนี้เนี่ยน่าจะสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะฮะน่าจะ30
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อหมายถึงตั้งแต่8:30จนถึงตอนนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เปล่าฮะตั้งแต่ที่เปิดขายมานะฮะ
อ๋อ อืมค่ะแล้วจนถึงถ้าสมมุติมองเฉพาะแค่วันนี้2-3ชั่วโมงตรงนี้
วันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าอาจจะสัก50ยูนิตคงไม่ต่ำกว่านั้น
อืม
เที่ยวนี้ก็คือ น่าจะการเก็งกำไรน้อยนะฮะผู้ที่มาจองนี้น่าจะเป็น
อืม
ผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยจริง นะ
อืม
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือจองกันคนละยูนิตหรือ2ยูนิตเป็นหลัก
อืม
ชี้ให้เห็นว่าเป็นการซื้อเพื่อต้องการอยู่อาศัยจริงๆ ไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไร หากเปรียบเทียบซิตี้รีสอร์ทพาสว่างกับอาเซียนซิตี้รีสอร์ทซึ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนมีนาคม 2555 นายพีระมองว่าทั้งสองโครงการมีความแตกต่างกัน การเปิดตัวของอาเซียนซิตี้รีสอร์ทเป็นที่ฮือฮามากในขณะนั้น ยอดจองหมดภายใน 1 ชั่วโมง ถือเป็นปรากฏการณ์ของการจองคอนโดมิเนียม
ตรงนั้นเนี่ย อาจจะต่างกันในเรื่องของ supply
อืม
เนี่ย supply ตอนนั้นเนี่ยยังมีไม่มากนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของกระแสเซ็นทรัล เนี่ยค่อนข้างมาแรง
อือฮึ อืม
ตรงนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับทำธุรกิจ แล้วก็พักอาศัยด้วย
อืม
นะก็คือผสมปนเปกันส่วนที่ใหม่นี้มันจะต่างกันก็คือจะเป็นพักอาศัย ในลักษณะเหมาะกับการพักอาศัยดีกว่าที่นี่
อื
นะครับแล้วก็จำนวนที่จอดรถต่อ
ม
ห้องพักเนี่ย ที่พาสว่างจะมากกว่า นะ
อืม
อยู่ใกล้ จุดใจกลางเมืองมากขึ้น
อ๋อ
นายพีระยังกล่าวอีกว่าซิตี้รีสอร์ทพาสว่างจะใช้เวลาในการศึกษาผลกระทบของสิ่งแวดล้อม EIA ให้เสร็จภายในปี 2556 และเริ่มดำเนินการก่อสร้างต้นปี 2557 ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 2 ปี คาดว่าแล้วเสร็จและโอนให้ลูกค้าได้ในปี 2559 ด้านการแข่งขันของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดสงขลาปีนี้มองว่าแข่งขันกันน้อยกว่าปีที่ผ่านมา เพราะโครงการใหม่ๆเปิดตัวน้อยกว่าปีนี้กลยุทธ์การแข่งขันที่ผู้ประกอบการนำมาใช้มักจะเป็นการเน้นแจกแถมแจกรถเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นโปรโมชั่นแรงๆเพื่อกระตุ้นยอดขายดึงดูดใจลูกค้า ในปี 2556 นี้คาดว่าเป็นปีที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในหาดใหญ่ยังเติบโตได้ดีเพียงแต่ไม่ร้อนแรงเท่าปีที่ผ่านมาเพราะปีนี้หลายโครงการที่ขายไปต่างก็เร่งดำเนินการก่อสร้างเพื่อส่งมอบให้ลูกค้าและหากคาดการณ์อีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้ามองว่าหากไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศหรือวิกฤตเศรษฐกิจโลกก็ยังเชื่อมั่นว่าภาคอสังหายังมีทิศทางการเติบโตได้ดี